สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาชมต้นบอนสีชายชลค่ะ ช่วงนี้เขาก็ กำลังกลับมางามอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบอนสีชายชลหรือว่าบอนสีที่เขาไม่โตในช่วงฤดูร้อนหรือว่าฤดู หนาวเขาก็จะกลับมางามในช่วงฤดูฝนเลยค่ะ ส่วนเหตุผลที่ทำให้บอนสีชายชลนี้กลับมางามในช่วงฤดูฝนก็เพราะว่า ในฤดูฝนก็จะมีธาตุไนโตรเจนค่ะ ซึ่งมีอยู่ในอากาศค่ะ เวลาที่ฝนตกลงมา เขาก็จะนำพาธาตุไนโตรเจนลงมาด้วยค่ะ เขาก็จะมีความเป็นกรดอ่อนๆค่ะ ซึ่งกรดอ่อนๆนี้เขาก็จะ ช่วยมาย่อยสลายธาตุอาหารที่เราใส่ลงไปในกระถางค่ะ ซึ่งบอนสีชายชลเขาก็จะไม่ค่อยกินในช่วง ฤดูร้อนและว่าหรือว่าฤดูหนาวค่ะ เขาก็จะมาค่อยๆกินธาตุอาหารในช่วงฤดูนี้เลยค่ะ ทำให้บอนสีชายชลของเรา งามขึ้นค่ะ และในช่วงฤดูฝนก็จะเป็นช่วงที่อากาศเย็นอากาศไม่ร้อนค่ะ ก็จะมีความชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำอยู่ตลอดค่ะ ซึ่งเขาจะชอบเป็นอย่างมากเลยค่ะ ส่วนโรคและแมลงในหน้านี้ก็จะน้อยมากค่ะ แมลงตัวเล็กๆที่อยู่ในกระถางค่ะ เขาจะมาคอยดูดซึมน้ำเลี้ยง อยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ ช่วงหน้าฝนเขาก็จะไม่ค่อยมีค่ะ ทำให้ โรคและแมลงไม่มารบกวน ทำให้บอนสีชายชลของเรา งามและใบสวยมากค่ะ และนี่คือเหตุผลที่ทำไมต้นบอนสีชายชลเขาถึงงามในช่วงฤดูฝนค่ะ เพราะว่าเขาได้รับ ธาตุอาหารอย่างเต็มที่และไม่มีโรคและแมลงมารบกวนค่ะ ทำให้บอนสีชายชลและบอนสีอื่นๆ ที่ไม่ค่อยโตก็กลับมาโตและสวยอีกครั้งหนึ่งค่ะ เขาจะสวยพิเศษ มากเลยค่ะในช่วงฤดูฝน ก็จะมีการแตกหลอดออกมาเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ